สวัสดีค่ะแม่อ้อยเอง วันนี้แม่อ้อยมากับต้นไม้ที่มีความสวยโดดเด่นอีกหนึ่งต้นค่ะ นั่นคือต้นเกล็ดมังกรค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ dieffenbachia crocodile ค่ะ ต้นนี้เขามีความสวยและโดดเด่นทั้งด้านหน้าและด้านหลังของใบค่ะ หน้าใบโดดเด่นด้วยลายใบที่มีอยู่ด้วยกันถึง3สี นั่นคือสีขาว สีเขียวอ่อน และสีเขียวแก่ ด้านหลังใบโดดเด่นด้วยเกล็ดยาวตลอดแนวใบ ลักษณะเกล็ดแบบนี้ดูแล้วคล้ายๆเกล็ดของจระเข้ค่ะ เลยเป็นที่มาของชื่อ dieffenbachia crocodile แต่ก็มีหลายคนมองว่าเกล็ดแบบนี้เหมือนเกล็ดของมังกร ทำให้น้องมีอีกชื่อที่ใช้เรียกคือ Dragon Scale ค่ะ ชื่อนี้ก็ตรงกับชื่อภาษาไทยที่ใช้เรียกน้องก็คือเกล็ดมังกรค่ะ น้องเป็นไม้สกุลเดียวกับสาวน้อยป่าแป้งค่ะ หรือสกุล dieffenbachia นั่นเอง ซึ่งถิ่นกำเนิดส่วนใหญ่ของไม้ตระกูล dieffenbachia ก็จะอยู่แถบทะเลแคริบเบียนอเมริกาใต้ค่ะ ซึ่งพบว่าการเจริญเติบโตของน้องมักจะเจริญเติบโตอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ น้องจะมีเงาของไม้ใหญ่คอยพรางแสงเอาไว้ให้ค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้น้องมีนิสัยที่ชอบอยู่ในร่มหรือร่มรำไรค่ะ น้องไม่ชอบที่จะเจอแดดตรงๆ ถ้าน้องเจอกับแสงแดดตรงๆ จะทำให้น้องมีอาการใบไหม้ค่ะ ซึ่งภารกิจของแม่อ้อยวันนี้ ก็คือการดูแลต้นเกล็ดมังกรให้กลับมาสวยค่ะ น้องที่แบ่งเกล็ดมังกรต้นนี้ให้แม่อ้อยมา เอาเกล็ดมังกรที่บ้านขึ้นท้ายกระบะมาหาแม่ค่ะ มาให้แม่ช่วยดูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องไม่งามเหมือนต้นที่บ้านแม่อ้อยค่ะ จากการสังเกตอาการแล้ว น้องมีอาการใบไหม้ มีการดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยที่ไม่สม่ำเสมอ ดูจากลำต้นของน้องค่ะ มีการโตไม่สม่ำเสมอทำให้ลำต้นของน้องรับน้ำหนักใบของน้องไม่ได้ค่ะ ลำต้นก็เลยเอ็นเอียง ดินขาดความชุ่มชื้น ดินปลูกเก็บความชื้นไม่อยู่ หลังจากสังเกตอาการแล้ว แม่อ้อยจะช่วยน้องโดยการหั่นน้องค่ะ เพราะว่าลำต้นของน้องรับน้ำหนักใบของน้องไม่ไหวแล้วค่ะ และทุกครั้งที่จะทำภารกิจใดๆ กับต้นไม้ในสกุลสาวน้อยปาแป้งหรือ dieffenbachia จะต้องสวมถุงมือค่ะ เพราะน้องมียางที่เป็นเมือกใสๆ ที่จะทำให้เราเกิดอาการระคายเคือง ถ้าคนที่แพ้ก็จะมีอาการคันค่ะ หรือถ้าหากยางที่เป็นเมือกใสๆ ที่อุดมไปด้วยแคลเซียมออกซาเลตตัวนี้ ไปโดนผิวหนังส่วนที่อ่อน อาจจะเกิดอาการไหม้แสบคันได้ค่ะ แม่ก็จะใช้มีดคมๆเฉือนน้องเลยนะคะ สำหรับยางใสๆนี้ใช้ใบของเขานะคะเช็ดออกค่ะ ส่วนโคนแม่จะเหลือไว้แค่นี้ค่ะ รอให้น้องแห้งสักนิด แม่จะใช้ปูนแดงทาค่ะ เขาจะงอกออกมาตรงตานี้ค่ะ ท่อนนี้แม่จะหั่นครึ่งนะคะ เรียบร้อยได้มา2ท่อนค่ะ สำหรับวัสดุปลูกที่แม่เลือกใช้ แม่ใช้เป็นมะพร้าวสับ1ส่วนค่ะ แล้วก็ดินปลูกผสมมูลวัวอีก1ส่วนค่ะ เราจะปลูกท่อนนี้ก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับท่อนยอด สำหรับกิ่งท่อนพันธุ์แม่จะวางแนวนอนแบบนี้นะคะ แล้วใช้ดินกบบางๆค่ะ
อยากกินน้ำ
ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จาก1ต้นก็ได้เพิ่มมาอีก3ต้นค่ะสำหรับเรื่องของการบำรุงต้นเกล็ดมังกรหรือ dieffenbachia crocodile ต้นนี้ แม่อ้อยจะใช้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ แล้วก็นมจืด แล้วก็จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว แม่จะราดลงบริเวณโคนต้นค่ะ ที่ต้องบอกละเอียดขนาดนี้ก็เพราะว่ามีบางคนเทนมจืดไปที่ยอดของน้องค่ะ นมก็ขังตามกาบใบตรงนี้เต็มไปหมดค่ะ คนนั้นก็คือยายของแม่เองค่ะ แม่บอกกับคุณยายว่าต้นเกล็ดมังกรต้นนี้เขาให้หวยแม่น ถ้าอยากได้หวยให้คุณยายเอานมให้เขาในทุกๆวันพระครั้งละ1แก้วช็อตค่ะ ที่บอกว่าให้ทุกๆวันพระกลัวเขาลืมค่ะ ถ้าบอกว่าสัปดาห์ละครั้งหรือ2สัปดาห์ครั้ง คนแก่จะจำวันพระแม่นค่ะ ถ้าบอกสัปดาห์ละครั้ง2สัปดาห์ครั้งจำไม่ค่อยได้ แต่ถ้าบอกทุกวันพระจำแม่นค่ะ แต่คุณยายไม่ได้เทลงที่โคนค่ะ คุณยายราดที่ใบเขาเลยค่ะ นมก็มาขังอยู่กับใบตรงนี้ ดีที่แม่อ้อยสังเกตเห็นก่อน เลยมาช่วยล้างออกได้ทันเวลาค่ะ ก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักของคนแก่กับต้นไม้ค่ะ คุณยายพยายามจดจำรายละเอียดของต้นไม้ให้ได้ทุกต้น แต่จำไม่ค่อยได้หรอกค่ะ ชื่อของต้นไม้ยังจำไม่ค่อยจะได้ คุณยายต้องบอกให้แม่อ้อยเขียนชื่อติดไว้ให้ แกว่าถ้ามีคนมาถาม แกจะได้บอกถูกว่าต้นนี้ชื่ออะไร ต้นนั้นชื่ออะไร พอได้มีเรื่องคุยกับคนอื่นเขาจะได้ไม่เหงาค่ะ แกว่าอย่างนั้น สำหรับคลิปนี้แม่อ้อยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ